ไปไปไปเกลอยู่บ้านเราได้ได้อยู่
このゲームずいぶんやったね。
ไอ้เหี้ย
そうだね。
เดี๋ยว
今日は終わり。
จะชนะแล้วเซนโอ อะไรอ่ะเอาละครับสวัสดีทุกคนครับด้วยครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Dragon Ball Squadra นะฮะตอนนี้เราอยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่าอูบุและหรือ Super Ubu นั่นเองนะที่จอมบูมาเกิดใหม่เป็นร่างมนุษย์นั่นเองนะครับผมซึ่งบอกเลยตัวนี้เป็นตัวละครที่โกงนะฮะโกงมากๆด้วยเลยครับผมผมลองเล่นไปตาสองตาแล้วบอกเลยว่าแบกได้สบายเลยนะครับทุกคนถ้าเกิดเล่นเป็นนะเรามาดู skill กันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงดู passive แรกเขาบอกว่าเมื่อเรา skill เราจะสะสมเอ่อพลังโจมตีที่อยู่บนหัวเรานะฮะก็คือยิ่งสะสมเยอะมันก็ยิ่งเป็นพายุนะครับทุกคนยิ่งสะสมเยอะๆก็ยิ่งจะโจมตีแรงนั่นเองส่วน skill ต่อมาคือการโจมตีนะฮะเราจะเป็นการโจมตีระยะไกลนะทุกคนอ่าไม่มีอะไรมากส่วน skill ที่หนึ่งก็คือเอามา combo passive นะซึ่งจะปล่อยลำแสงไปข้างหน้าฮะระยะกว้างแล้วก็ดูดกลับคืนมาฮะ ซึ่งซึ่งจะทำให้เราเกิดเป็นพายุง่ายๆนะทุกคนอ่ะไม่งงนะเออเอามาคู่เอามา combo passive นั่นเองส่วน skill ที่สองคือเราจะระเบิดเป็นวงกว้างฮะแล้วก็สามารถลบสถานะ candy ได้ฮะ candy ก็คือเมื่อเราโดนเสกเป็นขนมใช่ไหมเราสามารถล้างได้เออมีมีแค่นี้เลยเอามาแก้จอมันบูนั่นเอง <laughs> ไม่รู้จะเอามาแก้ทำไมเออแต่ก็ไม่แต่ก็ไม่เป็นไรส่วน skill ที่สามฮะคือ dash ไปข้างหน้าฮะแต่การ dash น่ะก็จะเกิดการโจมตีเป็นระยะของมันด้วยนะครับผมก็ถ้าเกิดโจมตีโดนก็ก็จะ ปล่อยลำแสงไปข้างหน้าแล้วก็เป็น เกิดเป็น passive อีกครั้งหนึ่งนะทุกคนอ่าไม่งงนะไอ้เงื่อนไขตัวนี้มันไม่เยอะแต่ว่าอาจจะพูดงงๆนิดหนึ่งนะครับผมหวังว่าทุกคนจะไม่งงส่วนถ้าไม่ตายก็คือยิงลำแสงไปข้างหน้านะครับผมระยะกว้างแล้วก็ทำให้ศัตรูนั้นเป็น candy ฮะหรือเป็นขนมนั่นเองซึ่งจะทำให้ศัตรูนั้นไม่สามารถโจมตีได้ฮะระหว่างที่เป็น candy เนี่ยจะได้รับ damage เพิ่มเติมด้วยเลยครับผมอ่าก็ดีเลยฮะเล่นง่ายกว่าจอมันบูเยอะเลยนะครับผมเพราะมันเป็นตัว carry นั่นเองบอกแล้วตัวนี้เป็นคือ god แบกฮะอืมเรามาดูวิธีการเล่นดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงมาวิธีเล่นนะฮะทุกคนเอาแค่เวลห้าพอนะครับผมเวลห้าเนี่ย ก็พอแล้วสำหรับตัวนี้นะไม่ต้องอะไรเบื่อว่ามากเราจะ skill หนึ่งก่อนนะฮะเมื่อเกิด passive นะพอเกิด passive ปุ๊บมันก็จะสะสมหลอดเห็นไหมทุกคนเป็นสิบหกแล้วก็คือยิงได้สิบหกครั้งหรือสิบหกลูกนี่เองเราสามารถสะสมได้เรื่อยๆนะครับผมหรือถ้าเกิดเราจะฟาร์มโดยที่ไม่ต้องโดนศัตรูอ่ะเราก็สามารถทำได้นะฮะแต่ว่า เอ่อไอ้กลมๆเนี่ยหรือ passive เราจะสะสมได้น้อยนะครับผมจากที่เราได้สิบหกอันใช่ไหมฮะเราจะได้แค่แปดอันนะครับผมถ้าเกิดไม่โดนศัตรูนะแต่ถ้าเกิดโดนศัตรูมันก็ได้คูณสองนั่นเองก็เป็นสิบหกนะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวต้องเข้าใจเลยนะฮะ แล้วก็หลอดเนี่ยมันเต็มหกสิบสี่แล้วครับผมอ่าเมื่อเต็มใช่ไหมฮะหรือไม่เต็มก็ตามหรือมีหลอดอ่ะทุกคนสามารถที่จะไอ้นี่ได้ เอ่อใช้ combo skill สองได้นะครับนั่นคือการระเบิดพลังนะพอระเบิดพลังปุ๊บมันจะเกิด barrier อยู่รอบตัวเราบวกกับไปหนึ่ง บวกกับเออเราจะทำให้เราโจมตีแรงขึ้นนะทุกคนไม่งงนะนี่จะทำให้เราโจมตีไวนั่นเองปุ๊บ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 ไวมากไวมากกว่าเดิมนะปกติโจมตีช้าแต่ถ้าเกิด skill สองปุ๊บมันโจมตีไวอะ มันเอาไว้แบบว่า burst damage หรือ rush damage นั่นเอง ส่วนต่อมาคือ skill ที่สามก็คือพุ่งไปข้างหน้าใช่ไหมครับพอพุ่งไปข้างหน้าปุ๊บเราก็จะมีโจมตีแล้วก็ เอ่อได้พายุขึ้นมาหรือ passive ขึ้นมานั่นเอง ส่วน ulti ของเราไม่มีอะไรมากแค่ ulti ไปข้างหน้าฮะ พลัง damage อาจจะไม่หวือหวาแต่ว่าเมื่อเราอยู่ใน late game หรือ combo กับการ์ดที่มีชื่อว่า Super Snowball ผมบอกแรงมากๆทุกคนอ่า มีประมาณนี้สำหรับอูบุเรามาดูการ์ดนะครับทุกคนการ์ดมีดังนี้ฮะคือ Super Snowball แล้วก็ Prepare to Die แล้วก็ Big Barrier ฮะหรือจะใช้ Piercer ได้นะหรือจะใช้ Green Slayer ก็ได้ฮะได้ได้หมดเลยตัวนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับผมก็ถ้าเกิดใครอยู่ rank สูง rank A rank S ใช่ไหมผมแนะนำเลย Super Snowball แล้วก็ Soul Barrier ฮะเอามาป้องกัน skill ของศัตรูนะฮะแล้วก็เลน Breaking Jump ฮะคือได้ได้สองครั้งนั่นเองคือเอามาหนีด้วยแล้วก็เอามาลุกด้วยนะครับทุกคน ผมชอบส่วนตัวผมก็ใช้บ่อยนะใช้บ่อยมากๆเลย Soul Barrier กับไอ้ Breaking Jump เนี่ยเอามาแก้สถานการณ์แล้วก็เอาไว้หนีนะทุกคนอืมแต่วันนี้เราจะจัดสอง สอง สามอย่างนี้นะอืมการแดงล้วนๆนั่นเองแล้วตอนนี้ก็คือผม rank นี่นะ rank เอ หนึ่ง นะครับผมนะพัฒนาขึ้นขึ้นเยอะเลยเพราะว่าเราเล่นกับคนดูนั่นเองนะเพราะว่ามันหาห้องไวนะครับผมก็มีแบกมั่งไม่แบกมั่งนะทุกคนมีประมาณนี้ก็ ก็เพื่อไม่เสียเวลาฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ไปรับชมกันดีกว่านะครับว่าตัวนี้จะเก่งขนาดไหนไปกว่าจะหาห้องก็เจอ โคตรนาน นานจริงๆไม่ได้นานธรรมดาเนียนจริงๆก็ใกล้ rank A แล้วแหละกดคนเดียวมันนานนะ ถ้าเกิดกดคนดูแบบไม่เท่าไหร่หรอก ไปฮะ เกมนี้ตึงหน่อยนะตึงหน่อยอืมเดี๋ยวเดี๋ยวพวก rank S S ด้วยดิ rank S rank A ตึงหน่อยอะ อาจจะแบบว่าไม่เหมือนที่ผ่านมาทุกคนค่าเยอะประมาณ สี่สิบห้าสิบ ตัวเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันคนเล่นเป็นแล้วไง เดี๋ยวนี้คนเล่นเป็นเยอะแล้ว ยากหน่อย เฮ้ยอะไรมาทำไมเอ้าโอ้โห เออทำไมเอ้าอืมมาทำไมเอ้านี่ยิงไปก่อนสะสมแตกได้มาสิบสองเอง อืมอืมอืมยังไงไอ้เชี่ยจะเอาพิเซอร์ ผมจะเอาพิเซอร์หน่อย ไม่ตายเลย หนึ่งตัวมาก่อนอืมหนึ่งตัวมาก่อนสองตัวอืมมันต้องอย่างนั้นเซนโอมาเซนโอมาเพื่อน จังหวะยังสวย จังหวะยังสวย เอาเอาแต้มกับเพื่อนเอาเวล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 เออ เวลเวลเวลโดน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 เอ้ยสวยสวย สวยตีตีตีพิเซอร์ดิตีพิเซอร์ดิ ไอ้สาบไปเลงซาบอนไอ้เชี่ยเอ้ยกูจะตายกูจะตายไม่ได้การกูจะตายโอ้โหคลิปตีกูโอ้โหโอ้โอ้โอ้ สีสีคลิปตีกูไอ้เหี้ยจังหวะเหี้ยมาก อืม ยังไงยังไงนี่กูพร้อมกูพร้อมหนีทำไมหนีทำไมหนีทำไมอ่ะอืมหนีทำไม หนีทำไม ulti อืม ulti ไปไหนไปไหนอืมโอ้มันหนีอย่างไว หนีไวมากเลย ไม่ตายเลย ปั๊มก่อนปั๊มก่อนปั๊มก่อน อืมสวยสวยงามเพื่อน ตีกัน อืมสวยงามเพื่อน แต่ผมใช้ติวแล้วอุ้ยมาเต็มเลย โอ้ยมาเต็มเลยเชี่ย เชี่ยแล้วไอสัตว์เกลไอเฮียเกลโอ้โห ไอเคฟูล่าแม่งเรียกไอ้นี่มาผมหนีไม่ทัน โอ้โห เดือดจัดเลยว่ะทีมแม่ง
見守っていますよ。
แม่งมาสี่ตัวสามตัวว่าไปอย่างแม่งสี่ว่ะ อืม อืม เชี่ย เชี่ยอะไรเล่าเชี่ยอะไรเล่าอืมอืมเชี่ยอะไรเล่า โอ้โหงานงอกไอ้สัตว์เอ้ยพิเซอร์ช่วยหน่อยดิพิเซอร์พิเซอร์ โอ้แม่ง โอ้ โอ้เกือบเกือบเลยเกือบเลย แม่งเอ้ย อันตีอันตีอันตี save ไปดิโอ้โหคลิปตีอีก โอ้เลงใครวะน่า โอ้โห โคตรเซ็ง ไอ้เหี้ยโดนขัดจังหวะ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อนเลยรอก่อนเลยไอ้เหี้ยฟาร์มก่อนเอามาเวลก่อน เสียเลยอ่ะ โคตรเสียเลย โอเคได้ได้สองครั้งละ แล้วเสียอันติไปแล้วด้วยให้ตายเลย เร็ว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 เสริมเพื่อนหน่อยเสริมเพื่อนหน่อยอย่ามึนเยอะอย่ามึนเยอะกูขอ อย่ามึนเยอะกูขอมันจะตายแล้ว โอ้มันจะตายแล้วไอ้เชี่ยเอ้ย เฮ้ยมีแต่คนมึนว่ะทีมกูยังกับบอทไอ้เหี้ย โอ้ ตายตายโอ้ เชี่ยมึนชิบหายโดยเฉพาะฟิเซอร์เนี่ย โอ้เล่นกบคนเดียวแม่งเจอแต่คนมึนเนี่ย เออสักตัว อ่าอุบุกูเสียหมดเลยเฮีย ไม่เล่นห่าเหวเลยทีมกู ขอเวลแปดสวย เออมึงควรเบอร์มานานแล้ว ควรมานานแล้วไอ้เหี้ย อืมไอ้ซาอันติ อืม เอาสักหน่อยเดี๋ยวสักหน่อยสิ เล่นดิเพื่อนเล่นดิอย่ามืนอย่ามืนกูขออย่ามืน เออสวย ไอ้ห่าเจอคนมืนไปผมรั่ว
下に行くのね。
มันมีแต่คนหนีอะดิโหยจะได้มันจะตามหมดเลยนะเมื่อกี้ แม่งหนีหมดเลย อืม เวลก่อน สวย
なくなったね。
ฟิเซอร์การป้อมสิ ดักหน้าอยู่ดักหน้าอยู่ เออสัตว์ไปไหนไปไหน โอ้โหเกลแม่งช่วยเจ็บชิบหาย โอ้โหนิดเดียวเอง ถ้าเกิดกูเวลเก้านะไอ้เหี้ย สัตว์เลย ตีด อืม โอ้โหโงกุลแม่งมาหล่อยกู พี่เอ๋ยอีกตัวนึงแม่งก็หล่อยบ้าน ทำไมทำไมต้องกูตลอดวะไม่เข้าใจ การป้อมเลยครับเพื่อนรัก อืมอืมเกือบมันกวนตีเกือบแล้ว อืม เออ คนอื่นไม่ต้องเยอะแยะนะเออเล็งผมคนเดียวรั่ว ทีแม่งอ่ะ เอานี่เลยสเต็ปมาเลยแม่งเอามาหนี กระเด็นนะ เซลแม่งใจร้อนเนี่ย อืมไอ้ตาใจร้อนจัดทีมกูชนะแล้ว เออชนะแล้ว ทันไหมเนี่ยไอ้เหี้ย แตกแตกอือสวย ชนะชนะละยี่สิบวิชนะละ พ่อมึงไอ้เหี้ยเอ้ย ตัวเดียวเองเพื่อน มึงฆ่าให้ตายก่อนก็ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถอยเลยถอยเลย ถอยเลยเพื่อน ควายยิงใส่กำแพงอย่างโง่เลย
下に行くのね。
มึงไม่ดักหน้ามันนะโอ้โหมันสามา ถ้าไม่เก็ตไอไอเซลล์ดักหน้านะมันตายแล้วนะฟรีเซอร์ เออตาย ตึงใช่ไหม อืมอืมอืม
下に行くのね。
ไปไปไปเกลอยู่บ้านเราได้ได้อยู่
このゲームずいぶんやったね。
ไอ้เหี้ย
そうだね。
เดี๋ยว
今日は終わり。
จะชนะแล้วเซนโอ อะไรอ่ะ อ๋อเซนโอโอเคโอเคโอเคคิดว่าคิดว่ามันไอ้นี่ไปประกาศยุติโอเคโอเคโอเคโอ้โห ครั้งแรกเลย โอเคโอเคตึงมากเกมเนี่ยทุกคน ผมคิดว่ามันประกาศยุติให้เสมอเว้ยเมื่อกี้ อ๋อโอเคโอเค ตึงเลยตึงเลย
これが本気になった私だ。
แม่งเกมเนี่ยผมพลาดบ่อยมากเว้ยตัวละครน่ะมันเก่งเว้ยแต่ว่าผมพลาดบ่อยซึ่งตัวละครทีมแม่งมันเลงกับผมเว้ย เป็นโรคจัดเลยโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้วอันนี้ให้เครดิตฟรีเซอร์เลยฟรีเซอร์แม่งป้องกันป้อม โคตรเหนื่อย นี่ขนาดแม่งมี A กับ B นะเหนื่อยชิบหายเลย โอเค ครั้งแรกเลยเซนโอโผล่มา มันก็ดีที่มัน auto lock อ่ะมันดีเว้ยแต่ว่าตอนหนีมันไม่ดีอ่ะเออไว้ตอนหลบอย่างเงี้ย
一緒に遊ぼう。
อืม skill ไม่โดนไอ้เหี้ย เปิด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 สวยเพื่อน ไอ้หน้ามันแรงแรงมากเลยตัวเราอะ แต่เกมที่แล้วมันไม่ได้ตีอะ เหนื่อยตึงชิบหาย ตึงจนเซนโอบอกหน้าเบื่อ ไอ้เหี้ยครั้งแรกเลยที่เล่นมาเพิ่งรู้เหมือนกัน อืม
下に行くのね。
อืม ยังไงจ้าหนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเออลืมกด buff ให้ตัวเองแต่ว่าไม่เป็นไร ไปก่อนเพื่อนไปก่อน มาแล้วมา มาแล้ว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  งบกูจะไม่เวลห้าเหรอ
戦う以外にないようだ。
บบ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 บอืมสวย
手を貸そう。
ฮึบสวยบบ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 บโอ้โหมันจะตายแล้ว เชื่อมันการเครื่องเฮียแล้วโคตรแรงโคตรแรงช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อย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 ไอ้เฮียช่วยหน่อย ไอ้สัตว์ตีเดอะคลิป โอ้แม่งเลยเซนโนมาพอดี ต้องเอาโซบาเรียว่ะ ต้องเอาโซบาเรียบังคับเลยตาเนี้ยไม่ไม่อยากเหมือนตาที่แล้วเละเลยอ่ะ เออ เละ ตอนนี้ได้ได้ประมาณกี่ครั้งนะครั้งเดียวเอาเอาสองไหม อืมได้สองครั้งโอเคแล้ว บัฟก่อน อยากบวกนะข้างบนอ่ะแต่ต้องมากันป้อมสักคนเลยอืมข้างบนแม่งสามตัวเอง เออเห็นนะ เราต้องอย่าทิ้งป้อมมาทุกคน อืม อืมมันพลาดละมันพลาดละอืม โดนโดนเปิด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 สวย ทางสู้เราไม่ได้อะ ถ้าเกิดมันพลาด skill พลาดไปอะทางมันสู้เราไม่ได้ เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ด้วย ตีป้อมก่อนตีป้อมมันจังหวะเนี้ย มันเป็นเรื่องยากทุกคนอืม ที่จะบอกว่าฆ่าสิบยี่สิบตัว สวยเลยสวยเลย วากาตาชี้อะไรอ่ะไม่เห็นมาเลยวากาตามึงอ่ะ โอ้เจ็บไอ้สัส อืม สวย แค่นี้เราก็แรงอ่ะ สะสมอะ ตอนนี้เล่นง่ายตอนนี้แล้วเออดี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  ดีเกมนี้แล้วตึงไงตึงจัดเลย ผมอยากบวกด้วยเหมือนกันน่ะ ขอบวกด้วยขอบวกด้วย เก็บมาได้สิบเจ็ดอ่ะ อ๋อไม่มา อืม อืม อย่าหนีไม่ให้หนีเพื่อนอย่ามันหนี อืม ทำไมกรอบมันเยอะวะ อ๋อหมายเลขสิบเจ็ดมันอัพนำ อืม เชี่ยทีอย่างงี้ทีนี้พุ่งหนีไอ้สัตว์ เออสวยทีอย่างงี้พุ่งหนีอือหือ อะไรคือปัจจัยวะกูเล็งอุตส่าห์เล็งมาแล้วนะ น่าจะปิงผมว่า มันหนีได้แล้วผมกดเร็วไปอะ น่าจะปิงมากกว่า
修行のうちだ。
มือผมมันไวเด็กก็ผมว่าไอ้เรื่องบองกกีตายที่แล้วอ่ะมันหลบได้แหละเนี่ยมันหลบได้แต่ว่าน่าจะบอกว่ากดไวไปมันเลยไม่เคลื่อนให้อะ เลยพุ่งใส่หน้ามัน แต่เมื่อกี้ไม่ได้นี่นะไม่ได้เล็งไม่ได้เล็งหนีนะ อืมอืม นี่นะไอ้สัตว์เล็งเซลเฉย เชียร์แล้ว อืม หนีกัน สัตว์หนีกันหลบหลบโจ๊กโจ๊ก โจ๊ก บอมบอลเพื่อน หลอยแล้วโลแล้วมั้งนะไอ้หน้าส้นตีน อืม อืมไปหนีไปไหนจะหนีไปไหน จะหนีไปไหนอืม อืมจะหนีไปไหนครับ หนีไม่พ้นหรอกหนีไม่พ้นหรอกครับอืมหนีไม่พ้นหรอกครับทั้ง คนละเลเวลกันมึงกับกูอะ สวยเพื่อน อยากบวกนะเกมเนี้ยอยากบวกมากๆแต่ไม่มีใครกันป้อมไหมผมต้องกันว่ะ อืมเพิ่งรู้ว่าใน skill สองเนี่ยมันลด cooldown ด้วยเมื่อกดตีอะ โอเค โอเค จบไวมาก ไม่หวือหวาอะไรตาเนี้ยไม่ค่อยได้ค่าไม่ค่อยได้บวกไม่ค่อยหวือหวา เออได้บวกช่วงแรกเอง
これが我々ツフル人の力だ。
ทีมมันอยากชนะตัวสั่นเลย ได้ค่าตั้งเจ็ดตัวเองอ่ะอืม โอเค โอเคทุกคนก็จบแล้วสำหรับอูบุอ่ะเป็นไงบ้างสำหรับตัวละครเนี้ยผมบอกเลยว่ามันเก่งนะเว้ยเก่งมากด้วยแต่ว่าตาแรกมันนี่โชว์ฟอร์มไม่ติดเฉยๆเพราะมันเก่งมากทีมมันอ่ะอืมไม่เก่งได้ไงแม่งตึงจนแบบว่าเซนโอโผล่มานี่คือครั้งแรกเหมือนกันนะเออเพิ่งเพิ่งรู้เหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าเกิดแบบว่าสิบห้าทีปุ๊บเซนโอมันจะโผล่มาแล้วก็ บังคับจบเกมเลยอ่ะ อืม สามารถตีป้อมได้เลยแล้วก็ไปเก็บดราก้อนบอลได้เลยอ่ะเออเพิ่งรู้เหมือนกันนะครับผมแล้วตอนนี้ผมติด rank S อันดับร้อยนะทุกคนทางเซิร์ฟโอ้ยเอาอย่างเรื่องนะครับผม <laughs> โอเคเอาละครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูใครชอบฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับนี้ see you again อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะครับเจอกันครับผมบ๊ายบายครับขอบคุณมากๆครับ